ครับสวัสดีครับผมธเนศวงศานะครับอดีตก็ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมาสิบปี ปัจจุบันนี้ลาออกนะครับเข้ามาอยู่ในวงการธุรกิจ network ประมาณยี่สิบปีถามว่าวันนี้เนี่ยทำไมผมถึงเข้ามาทำธุรกิจ เจอเนส นะครับเพราะว่า เจอเนส ไม่ใช่มีสินค้าดีอย่างเดียวไม่ใช่มีแผนการตลาดดีอย่างเดียวจังหวะเวลา timing อย่างดีด้วยนะครับแล้ว แผนการตลาดของบริษัท เจอเนส นะครับเป็นแผนที่ทำง่ายได้มากได้เร็วจริงๆนะครับผมเองเข้ามาทำธุรกิจนี้เดือนแรกเนี่ย ผมมีรายได้เดือนแรกเนี่ยล้านห้าหมื่น สามเดือนแรกผมได้คอมมิชชั่นทั้งหมดห้าล้าน ผมทำมาหนึ่งปีรายได้รวมทั้งหมดสิบแปดล้านนะระบบการตลาดนะเป็นอย่างไรนะครับก็คือ การเริ่มต้นนะครับทุกคนเริ่มต้นเหมือนกันโดยการสมัครเป็นสมาชิกนะครับการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยมีอยู่ห้าแบบนะแบบที่หนึ่งนะก็คือเป็นแบบ Member นะแบบนี้ลงทุนเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะท่านจะได้สินค้านะท่านจะได้ประกันนะครับเป็นประกันอุบัติเหตุ คุ้มครอง หนึ่งแสนห้าหมื่น การสมัครทุกแบบเนี่ยจะมีประกันให้ทุกแบบนะครับครับแบบที่สองเขาเรียกเป็นแบบ basic นะแบบ basic เนี่ย แปดพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทท่านจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี วี นะครับท่านก็จะได้สินค้าไปนะครับแบบที่สามเขาเรียกว่าเป็นแบบ Supreme นะฮะแบบ Supreme สองหมื่น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทได้สามร้อย ซี วี นะแบบที่สี่นะเป็นแบบจัมโบ้นะแบบนี้นะครับคนนิยมมากที่สุดนะก็คือแบบจัมโบ้แบบจัมโบ้ สามหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับได้สี่ร้อย ซี วี นะครับแบบที่ห้าเรียกเป็นแบบ Ambassador นะครับแบบนี้ลงทุนเท่ากับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบหก บาทนะได้ห้าร้อย ซี วี นะครับการสมัครเป็นสมาชิกนะผมขอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าท่านจะเป็นผู้บริโภคนะไม่คิดทำธุรกิจนะครับที่ดีที่สุดก็คือสมัครเป็นสมาชิกแบบ basic นะเอาแบบ basic แต่ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าจะทำเป็นธุรกิจนะทำเอาจริงเอาจังนะก็ขอแนะนำว่าสมัครเป็นสมาชิกแบบ Ambassador ดีที่สุดเพราะว่าอะไรครับเพราะแบบ Ambassador เนี่ยท่านจะได้ matching ลึกสามชั้นนะครับ นานหกเดือน นะฮะ matching ลึกสามชั้นปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านจะได้ matching แบบนี้เนี่ยท่านต้องเป็นตำแหน่ง Sapphire ซึ่งจะใช้เวลาบางคนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนถึงจะเป็น Sapphire แต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นสมาชิกแบบ Ambassador เนี่ยนะท่านได้ขึ้นตำแหน่ง Sapphire เลยนะครับแล้วก็ได้ matching ลึกสามชั้นนานหกเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านลองลองเลือกดูนะครับทีนี้ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับเนี่ยมาทั้งหมดเจ็ดข้อเจ็ดทางนะครับทางที่หนึ่งคือเกิดจากการขายนะครับ ทางที่สองเกิดจาก Fast Start เป็นค่าการตลาดนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบขายก็ไปแนะนำนะไปแนะนำคนที่แนะนำสมัครเป็นสมาชิก ซื้อสินค้าราคาเท่ากับเรา เราจะได้ Fast Start Fast Start ก็มีตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ บาทจนถึง แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ครับส่วนรายได้ที่ทางที่สามเขาเรียกว่ารายได้จาก cycle นะครับรายได้จาก cycle cycle ก็คือตัวท่านอยู่ตรงนี้นะครับท่านมีซ้ายขวานะถ้ามีซ้ายสามร้อยคะแนนขวาหกร้อยคะแนนหรือขวาหกร้อยคะแนน ซ้ายสามร้อยคะแนนเท่ากับหนึ่งรอบหนึ่ง cycle นะครับ cycle จะได้สามสิบห้าเหรียญหรือห้าสิบเหรียญอยู่ที่ว่าเราเนี่ย รักษายอดแบบไหนถ้าเรารักษายอดแบบสามสิบ ซี วี เราจะได้สามสิบห้าเหรียญถ้าเรารักษายอดแบบหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนนะครับเราจะได้ cycle รอบละห้าสิบเหรียญนะครับถ้าได้รอบละห้าสิบเหรียญเนี่ยนะครับท่านจะได้ cycle สูงสุดเดือนหนึ่งถึง สี่จุดสอง ล้านท่านสร้างเพียงสองสายงานนะครับสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านนะครับครับส่วน รายได้ข้อที่สี่นะฮะเขาเรียกว่า matching นะครับ matching ท่านจะได้ลึกถึงเจ็ดชั้นนะครับโตสายเดียวเนี่ยนะครับโตสายเดียวท่านมีโอกาสที่จะมีรายได้ถึง แปดแสนต่อเดือนนะครับ ครับท่านจะได้ matching ชั้นลูกนะ ท่านต้องเป็นตำแหน่งเจดนะฮะตำแหน่งเจดก็คือมีซ้ายสาม เอ่อข้างหนึ่งสามคนอีกข้างหนึ่งห้าคน นะท่านก็เป็นเจดนะแล้วถ้าเกิดว่าท่านเป็นเจดแล้วท่านจะได้ matching ชั้นลูกตลอดไป นะครับ ครับส่วน matching ชั้นที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่นะถึงชั้นที่เจ็ดเนี่ยชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเงื่อนไขอย่างไรนะครับเนี่ยท่านก็ดูตามนี้นะครับครับส่วน ผลประโยชน์ข้อที่ห้าก็คือ one time bonus นะครับ one time bonus ท่านจะได้ one time bonus เป็นรางวัลเงินสดจ่ายครั้งเดียว ตั้งแต่ เจ็ดหมื่น นะเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดหมื่น จนถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ส่วนผลประโยชน์ข้อที่หกก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะครับท่านที่จะได้ก็คือต้องมีตำแหน่ง Diamond and Up นะเหมือนกับท่านมีเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท นะครับครับผลประโยชน์ข้อที่เจ็ดก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับท่านจะมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศฟรีกับเจอเน็ตอย่างน้อยปีละสองครั้ง นะครับอันนี้คือคือผลประโยชน์เจ็ดข้อที่ท่านจะได้รับก็คือขายปลีก Fast Start Cycle Matching สามเปอร์เซ็นต์ ยอดขายทั่วโลกแล้วก็ ท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะ ท่านลองลองวิเคราะห์และเปรียบเทียบดูนะครับส่วนใหญ่แผนการตลาดนะครับ ที่ผ่านผ่านมานะครับหลายท่านคงมีประสบการณ์ท่านเห็นว่าแผนการตลาดบางบริษัทนะครับจะจ่าย จ่าย week strong นะครับ ซ้ายขวาเนี่ยส่วนบางบริษัทก็จ่ายแสนสองนะสร้างสองสายบางบริษัทจ่ายเจ็ดแสนเก้าบางบริษัทจ่ายแปดแสนนะครับบางบริษัทจ่าย เก้าแสน นะแต่ที่เจอเน็ตนะครับท่านสร้างสองสายนะครับวิกสตองนะจ่ายสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้าน นะครับ สี่จุดสอง ล้านต่อเดือน เพียงศูนย์ธุรกิจเดียวเพราะฉะนั้นเป็นแผนที่พัฒนานะครับเป็นแผนที่ ใหม่ล่าสุดของโลกนะครับเป็นแผนที่สร้างรายได้สร้างผู้ประสบความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นมากมายนะฮะผมทำธุรกิจนี้มาหนึ่งปีนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับบริษัทจ่ายคอมมิชชั่นนะครับภายใต้องค์กรผมไปไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้าน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะโอกาสนะมาหาท่าน นะแต่โอกาสนี้จะผ่านไปหรือไม่อยู่ที่ท่านตัดสินใจเขาบอกว่าโอกาสเนี่ยเหมือนไอติมถ้าไม่รีบกินมาละลายสุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าต้องเจอตังค์เขาบอกหลงทางเสียเวลาถ้าหลงไปแถวรัชดาให้รีบมาที่ Imperial Big C ด่วนขอให้ประสบความสำเร็จโชคดีสวัสดีครับ